Nerd Review วันนี้นะเราจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง Fast X นะฮะผู้กำกับเป็นใครครับ
Fast X คุณอ้ำรู้จักไหมครับผู้
ไม่รู้จักครับ
แม่มาแนวแบบเล่นทางง่ายเลย ไม่รู้จักครับโยนให้คุณอ้ำไอ้โยนให้คุณด้าตอบ
ไม่ ไม่รู้จักครับ
ลุยเลเทเรีย
เขาทำอะไรครับ
Incredible Hulk
อ๋อโอเค
ฮักฉบับ MCU
ฮักสบาย MCU ฮักที่เอ็ดเวิร์ดนอร์ตัน
แล้วก็มี ถูกต้องแล้วก็มี Now You See Me Now You See Me Now You See Me อ๋อ
Now you see me ไม่ใช่นั่นจอห์นซีน่า Not now you don't see me สิ
โอเคและอีก เรื่องหนึ่ง
you can't see me
ที่เขาเป็นผลงานการกำกับที่แรกๆของเขาเลยก็คือ
ครับ
The Transporter
เดี๋ยวถ้าอ๋อ The Transporter ภาคไหนครับ
เจสันสเตแธมภาคแรกเลย
อ๋อภาคแรกเลยนะฮะที่มีซูชิป่ะ
ครับผม มีซูชิใช่
โอ้นี่ผมชอบมากเลยนะฮะชอบเพราะซูชิเพราะว่าตอนสมัยเด็กนี่ซูชินี่เป็นขวัญใจผมเลยนะฮะ
ซูชิไงครับ มึงปล่อยมุกกูเพลงเลยนะเมื่อกี้
เอาทิ้งแม่งไปเลยนะไม่น่าเชื่อว่าเขามายังไงนะตอนแรกนี่จริงๆไม่ใช่คนนี้นะไม่ใช่พี่หลุยนะฮะแต่จริงที่จัสตินนะฮะจัสตินลินเนี่ยถือไม่กี่ภาคละเหมือนจะ2ภาค
ครับ อ่าฮะ นะ ครับ อุ้ยเขาทำมาเกินครึ่งเลยแหละ
ตั้งแต่ คราวนี้เนี่ยพี่หลุยแกเข้ามาตอนประมาณแบบช่วงต้น
นะ
production พอดี
มันอย่างนี้ข่าวโดยข่าวจัสตินลินเนี่ยเขากำกับภาคนี้แหละความเป็นจริงแล้วแต่เขามีปัญหากันภายใน
แต่ เขาทะเลาะกับไอ้ดอม
เขาใช้คำว่าปัญหาเกิดจากความคิดเห็นไม่ตรงกันทางด้านการสร้างสรรค์แต่ในเนื้อในจริงๆมันก็คือการทะเลาะกันภายในแหละนั่นแหละครับเลยเป็นเหตุให้มีการเปลี่ยนผู้กำกับ
ไอ้เรื่องย่อสักนิดหนึ่ง
นะ
นะฮะ Fast X เนี่ยเป็นเรื่องราวก็คือภาคต่อนะฮะภาคต่อจากหนังโอ้โหปี
ครับ อือฮึ
2000 แค่วัยรุ่นขับรถสไตล์แบบว่าอะไรนะ Point Break นะเป็น Point Break แบบขับรถแทนที่จะเป็น
ลดผลหน่อยลดผลหน่อย
ปัจจุบันนะฮะหนัง
ครับ
Fast ได้ evolve ตัวเองนะฮะกลายเป็นหนังไฮ
อ่าฮะ อืม
ระเบิดภูเขาเผากระท่อมรถบินได้ฟิสิกส์ไม่สนใจปัจจุบันเนี่ยนะ
จ้ะ
Fast เนี่ยมาถึงภาคที่ 10 ละเขาว่ากันว่าภาคนี้จะเป็นภาคแรกของไตรภาคที่จะจบหมายความว่านี่คือ
อืม
Fast X.1 เป็นเรื่องราวของคุณดอมอีกแล้วนะฮะก็ Family เหมือนเดิมนะฮะก็รวม
ครับ
Family กันมานะแต่ปรากฏว่านะฮะไปเจออุบายนะของ
อ่า อ่า
ตัวละครใหม่ใช่ไหม
อืม
ดันเต้
อันเต้
ดันเต้เรเยสนะฮะนำแสดงโดยพี่เจสันเมาหมัด
อ่า ครับ มาว่า
บอกว่า ก็คือว่าดันเต้เรเยสเนี่ยเป็นตัวละครที่มาจาก Fast 5 นะครับซึ่งเป็นการยัดใส่แบบงงๆคนดูก็ยังงงอยู่เลยว่ามึงไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงยัดเป็นตัวละครลูกชายนะสุดรักหัวแก้วหัวแหวนของพ่อค้ายาเสพติดนะฮะ
อือฮึ เออ อืม งงไหมล่ะเอางี้ก็เขาก็หาทางลิงก์ได้แหละ
งงครับ เขาหาทางลิงก์ได้นะคล้ายๆกับตอนที่เอาHobbs
นะ
and Shaw เอาตาชอไปอยู่ใน Fast 3อะไรก็ไม่รู้งงๆอ่ะกลับมานะฮะพี่เจสันเมาหมัดของเรานะฮะได้ไล่จัดการเนี่ยทำให้ตาดอมเนี่ย
นั่น อืม ครับ อืม อืม
รู้สึกทรมานแล้วก็ทรกรรมที่สุดในชีวิตนะโดยการไล่บี้ไล่ทำให้
ครับ
family มันแตกสลายขาดก็เลยดอมก็ต้องไปต่อสู้กับเรเยสเนี่ยเหมือนจะเกือบจะเป็นคนเดียว
อือฮึ ครับ
นะฮะจนสุดท้ายสุดนะจะเป็นยังไงไปดูในโรงภาพยนตร์แต่จะบอกให้เห็นว่านี่คือพายุสึนามิลูกใหญ่ของครอบครัว
อืม ครับ
Fast นะฮะแล้วก็ตัวละครเพิ่มมาเต็มเลยอีดอก
อืม เราคงไม่ไล่เรียงนะตรงนี้แล้วกัน
ไม่เล่าแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะแต่ก็อยากจะบอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ต้องขอขอบคุณนะฮะทาง UIP
นะ โอเค ครับ UIP ครับผม
ได้เชิญเราเข้าไปดูนะรอบสื่อขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่เขาเรียกว่าเต็มตา
อืม ครับ
นะฮะเพราะว่าเรานั่งใกล้จอมากถือว่าเต็มตาเต็ม
ไม่ต้องบอกเยอะก็ได้
ไม่ก็ไปแค่บอกเฉยๆว่ามันเต็มตาจริงๆแล้วก็จริงๆประวัติของการดู
เออ
Fast ของผมกับคุณด้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีช่วงเวลาที่เต็มตาอย่างเงี้ยหลายครั้ง
อ่าฮะ อืม ใช่ใช่ยุคหนึ่งดอนตอนดู Fast อะไรสักอย่างอ่ะใช่ไหม
มี Fast หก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  เอามือบิ่น
แบบนั่งชิดจอกันเลยอ่ะ ไปกับเพื่อนอ่ะไปกับฝูงอ่ะ
เออนั่งชิดจอเลย
แบบช่วงนั้นแบบอารมณ์แบบคนกำลังแบบ hype กับ Fast Five ไง
Fast Five นี่ดีมาก
เฮ้ย Fast หกแม่งมันต้องสนุกมากแน่ๆ
โอ้ เข้าไปดูปุ๊บ
เออ ไม่อันนั้นก็เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือเฮ้ยทำไมมัน
อันนั้นก็เริ่ม
ไม่เท่า Fast ห้าวะ
แต่ตอนดูตัวอย่างนี้ตื่นเต้นมาก
โอ้ยตื่นเต้นมากเลย
พอดูเสร็จปุ๊บโอ๊ยตายแล้วเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
อะไรวะนี่
โลกของกูเป็นอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
นะฮะ Fast 10นะยังคง
ครับ
มีโครงสร้างเรื่องที่เลอะเทอะเหมือนเดิมแต่ต้องชมอาจจะไม่เก่งเรื่อง
อืม <laughs> อ่าอ่าอ่า
world building หรือการสร้างโลกนะฮะแต่ก็สามารถที่จะทำให้หนังเนี่ยพาตัวเองอ่ะจากจุด
อือฮึ อืม
A ไปจุด B ไปจุด C ไปจุด D คือหนังมันไหลไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ อืม
ถ้าสมมติคนดูคิดเยอะเอาสมองมาใช้เนี่ย
อืม
หรือว่า ideology ในการดูหนังแบบจะดูหนังเสด็จพ่อโนแลนเนี่ยมาดู
อืม
Fast X เนี่ยผมคิดว่าคุณน่าจะต้องเดินออกจากโรง
อย่าเลยอยากได้ฟิสิกส์จ๋าๆฟิสิกส์แน่นๆนะ
อยากได้ความเป็นจริง
ไปดูออปเพนไฮเมอร์รออีกนิดนึงแต่อันเนี้ย
ถูก แต่หนังเรื่องนี้
อืม
คุณไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคุณได้อย่างเดียวคือความสนุกสนานของการได้ดูนะรถนะโดนบทขยี้บี้สะพานระเบิดภูเขาเผากระท่อมลงน้ำขึ้นบกอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
อืมอืม เออ เออ ขาดอีกนิดนึงรถจะแปลงร่างแล้ว
คือจริงๆอ่ะ
รถจะเป็น Transformer อะ
ผมไม่อยากพูดนะผมอยากจะบอกว่าถ้าพวกคุณเนี่ยใจกล้าพอนะพวกคุณเอาตระกูล
เออ อ่าฮะ
Fast เอาครอบครัว
เออ
Fast ไปเจอกับ Transformer นะแล้วคุณทำหนังเรื่องได้เลยนะ
โอ้โห
ผมว่ามันจะมันมากเลยผมไม่รู้จะบรรยายยังไง
โอ้โห นะ
อ่ะ
โอเคผมพูดอย่างนี้ผมอ่ะอิงจากที่ผมมารีวิวตอน F9 ใช่ป่ะ F9 ก็คือ Fast 9อะเนาะ
ครับ
ผมบ่นไว้ว่า Fast 9เนี่ยมันเป็นความพยายามที่จะ separate เนื้อเรื่องออกมาให้มันมีหลายหลายจุดหลายประเด็นให้ คนอยากจะติดตามตัวละครนึกออกไหม
นี่ดิ
แยก
ผมพยายามย้อนเวลาไปคิดถึง Fast 9อยู่ใครเป็นตัวร้ายวะ
โอ้โห
พี่จอห์นซีน่าปะ
จอห์นซีน่าใช่ประเด็นคือประเด็นของความสัมพันธ์พี่น้องก็เรื่องหนึ่งแล้วเรื่องที่สองคือไอตัวละครคู่หูตัวเกียนอ่ะ
ตัวเกียนจากภาค
ก็ต้องไปทำภารกิจอะไรสักอย่าง ซึ่งสุดท้ายก็พาคนทั้งคู่เนี่ยออกนอกอวกาศ
เออ
สมใจมึงไหมล่ะเป็นแฟน
มาแค่นั้นแหละ มาเพื่อทำภารกิจนั้น
อะไรอย่างนั้นส่วนอีกอันหนึ่งก็มีเรื่องราวของตัวละครของเลตตี้ใช่ไหมเหมือนก็มีประเด็นตรงที่ว่าเลตตี้เขาก็อยากจะให้เรื่องราวของตัวเองอ่ะมันมีที่มีทางมากขึ้นใน Fast เนี่ย
เอ้ยยังไม่จบนะยังมีฮานกลับมาอีกนะ
มีฮานกลับมาอีก
ซึ่งมันหลาย subplot เหลือเกิน
ใช่นั่นแหละมันเลยกลายเป็นว่าเรื่องราวมันเป็นแบบเดี๋ยวมึงก็จะไปทางนี้มึงก็ไปทางนี้ยืดไปยืดมายืดไปมากลายเป็นว่าแทนที่จะสนุกกับฉากแอคชั่นสนุกกับอรรถรสของหนังมันก็ถูกลดหย่อนลงไปด้วยความแบบอะไรก็ไม่รู้
ความเลอะเทอะความเลอะเทอะ
คือรอบนี้ถามว่า Fast X เนี่ยยังเลอะเทอะไหมเลอะเทอะแต่เป็นความเลอะเทอะที่ไปในทิศทางเดียวกันเพราะว่าพล็อตหลักใช้คำว่าแทบจะมีพล็อตเดียวโอเคถึงแม้ว่าตัวละครจะมีการแยก separate ออกไปทำภารกิจข้างเคียงแต่สุดท้ายจุดหมายคือการกลับมารวมตัวกัน team up ร่วมกันอีกครั้งซึ่งอันนี้เป้าประสงค์มันชัดเจนซึ่งเรารู้สึกว่าอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นแล้วในขณะที่ภาคก่อนคือมึงมีสิ่งที่มึงอยากทำมึงมีงานที่มึงต้องจัดการ แล้วมันถามว่ามันเกี่ยวข้องในปลายทางไหมมันอาจจะเกี่ยวแต่แค่ในระหว่างทางอ่ะกูไม่ได้รู้สึกว่ามึงกำลังทำอะไรสักอย่าง
ร่วมกัน
เพื่อไปถึงจุดนั้น
คือเอาง่ายๆไม่มี concept เดียวกัน
ใช่
เลอะเทอะไปแวะซ้ายแวะขวาทีแต่สุดท้ายเนี่ยไอการจัดการกับพี่จอห์นซีน่าเนี่ยก็ไม่ใช่เป้าหมายใหญ่สุดแถมกูดูเนี่ยตั้งแต่เปิดเรื่องมาเนี่ยแล้วบอกว่าเฮ้ยจอห์นซีน่าตัวละครเนี้ยเป็นอะไรกับดอมนะกูก็รู้แล้วตอนจบเป็นยังไง
มันเดาทางได้อยู่แล้วคำว่า Family
มึงก็ Family อีกแล้ว
นะสุดท้ายมึงเป็นพี่น้องกันมึงจะห้ามหันกันจนตายกันเลยเหรอ
สุดท้ายก็ Family รอบนี้จอห์นซีน่าก็ฉายเดี่ยวเลยนะ Family
โชว์ท่าไม้ตายตัวเอง
โชว์ท่าไม้ตายดีไม่
เราไม่พอ
Peacemaker นะฮะ
ใช่อีกนิดจะ Peacemaker แล้วนะฮะก็กลายเป็นว่าอยู่ดีเราก็กลายดูจอห์นซีน่าใน Fast X แบบติดฮาไปเลยซึ่ง Fast 9มึงยังซีเรียสเคร่งเครียดหน้ามึงแบบมึงจะฆ่าพี่ชายจะบีบคอพี่ชายกันตายไอ้เหี้ยอยู่ดี Fast 10มึงฮะ
Fast
มึงหลาน
เป็นแบบว่าคุณหลานคุณลุงน่ารักนะฮะ
อะไรอย่างนั้นไป
ลุงในฝันของใครหลายๆคน
นะ
ประมาณนี้นะ Fast X ใครที่อยากไปดูความสนุกเร้าใจนะฮะแบบไม่ต้องคิดเยอะนะฮะผมแนะนำนะว่าถ้าใครผิดหวังจาก Fast 9เนี่ยดู Fast X คุณจะรู้สึกดีขึ้น
feel ดี
ถ้าใครเป็นแฟนคลับเอาผมพูดอย่างนี้แล้วกันตั้งแต่ภาค 5 ขึ้นไปคุณเป็นแฟนคลับเหนียวแน่นยังไงยังไงอ่ะคุณก็ต้องดูภาคนี้นะอันนี้คือปักหมุดเลยแต่ถ้าคุณเป็นคนประเภทที่ว่าเฮ้ยพี่ผมแม่งรับไม่ได้ว่ะกับความเลอะเทอะเปรอะเปื้อนนะฮะความล่อง
ไม่อยู่กับร่องกับรอย
ไม่อยู่กับร่องกับรอยฉากแอคชั่นงงๆที่อยู่ดีๆมึงทำได้ยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
มุกตลกที่มาแบบเลี่ยราดอะไรก็ไม่รู้
อะไรอย่างเงี้ย
ว่าไป
คุณมันอาจจะไม่ใช่หนังสำหรับคุณมันอาจจะเป็นหนังที่ทำให้คุณหงุดหงิดคือถ้าถามว่าอะไร คือจุดที่น่าจดจำที่สุด ต้องยอมรับว่าพี่เจสันมาโมอาเนี่ยสามารถเอาหนังอยู่ได้แบบน่าแปลกใจ
เออ
นะสามารถที่จะดึงคนดูเนี่ยให้โฟกัสอยู่กับนางเนี่ยไปตลอดรอดฝั่งแม้ว่ามันจะมีบาง situation ที่มันมีการเหมือนกับออกจาก main plot นะแล้วแวะไปพล็อตโรมันเงี้ย
อะไรว่า
มันจะมีหลาย ๆ แก๊งฮะแวะซ้ายแวะขวาที แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเหมือนกับค่อยๆตกมาตกมาตกมาให้อยู่ใน main road อะในทางหลักที่จะไปหาพี่เจสันเนี่ยแหละ
คือมันคือบรรยากาศอะมันเหมือนกับว่าตัวละครอะองค์ของบรรยากาศตัวละครมันถูกครอบเอาไว้ในทุกๆ เส้นทางของตัวละคร
ให้มันนวดกันเข้ามาเพื่อให้มันไปสู่จุดตรงกลาง
นั่นแหละ ซึ่งมันเป็นข้อแตกต่างกับภาค 9 ภาค 9 เนี่ยพอมันยืนยันที่ว่ามันจะเป็นเรื่องของตัวละครที่เป็นพี่น้องกันเป็นคู่ธรรมะอธรรมในตอนนั้นน่ะมันก็ไม่ใช่กิจของ
ไม่ใช่กิจของสงฆ์
กิจของสงฆ์ว่ากันไป มันไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นๆที่จะต้องไปมานั่งซีเรียสสิ่งที่ต้องมาซีเรียสคือพี่น้องมึงจะฆ่ากันตายหรือเปล่าแต่ครั้งเนี้ยพอตัวละครเนี่ยมันคือการแตกทีมออกมาทำให้มันเกิดความสาแหรกแตกขาดอะไรอย่างที่คุณว่า มันก็กลายเป็นว่าอ่ะสิ่งที่มันจะต้องกลับมาคือทีมเนี้ยมันต้องกลับมารวมตัวกันต้องหาทางนู่นนี่นั่นว่ากันไป
โอเค
ในขณะเดียวกันผมพูดว่าตัวละครดันเต้ของพี่เจสันมามัวไม่รู้คุณอ้ำเป็นแบบผมแบบผม
เล็บสวย
เล็บสวย ผมยาวสลวย ไม่เกี่ยวกัน
ไม่ใช่
ตัวมันเป็นเรื่องที่ว่าผมอะรำคาญตัวละครนี้ มันจะเป็น villain ที่แบบว่าเรารู้สึกแบบรำคาญจังเลยอะทำไมมึงทำตัวแบบ
มันเขาตั้งใจให้มึงรำคาญ
นี่แหละ คือตอนแรกๆมันจะรู้สึกติดความรู้สึกนี้แล้วจะกลายเป็นว่าเราไม่ค่อยชอบวิธีการ express การแสดงของตัวละครเจสันโม
ผมว่ามันมีประเด็นเรื่องนี้ มันมีประเด็นว่าพอโจ๊กเกอร์มันกลายเป็นตัวละครที่ popular เนาะแล้วมันถูกมาทำซ้ำบ่อยๆ คนก็มีภาพของตัวร้ายที่เป็นโจ๊กเกอร์แล้วพอพี่เจสันทำเนี่ยมันเหมือนมันไปพยายามเกินในการที่จะเป็นโจ๊กเกอร์ คนก็จะเปรียบเทียบพี่เจสันกับโจ๊กเกอร์แล้วบางครั้งเนี่ยแม้ว่าคนอย่างเราที่ก็ดูหนังมาระดับหนึ่งดูหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าเคยปล่อยจอยได้ แต่ในขณะเดียวกันสติปัญญาของเราเนี่ยมันก็ไปเชื่อมพี่เจสันกับโจ๊กเกอร์ทุกครั้งแล้วพอมันเชื่อมกันทุกครั้งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดเพราะเรารู้สึกว่าถึงก็ไม่ถึง แล้วตัวละครนี้จริงๆไม่ควรเป็นแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามาคิดในมุมอีกมุมหนึ่งที่เรามองว่าโอเคพี่เจสันสามารถ hook เราให้เรารู้สึกว่าเนี่ยคือภัยธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่มากๆในการทำลายครอบครัวตาดอมเนี่ย
คืออย่างนี้ไอ้ดันเต้ในมุมของผมเนี่ยที่คุณอ้ำเมื่อกี้คุณอ้ำหยอดเรื่องโจ๊กเกอร์มันก็ถูกต้อง คือมันอาจจะเป็น pattern ที่เรารู้สึกว่าเราเจอตัวละครแบบนี้มาบ่อยๆแต่มันก็ชัดเจนตรงที่ว่าพอมันเขียนตัวละครนี้ขึ้นมามันสร้างตัวละครนี้ขึ้นมามันเฮ้ยสิ่งหนึ่งที่มัน work คือมันดันเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันฟิตพอดีกับจักรวาล Fast อะคือในเมื่อหนังมันจะเป็นหนังแบบ what the ไปแล้วอะ ไม่งั้นสิ่งที่มึงจะทำคือ มึงก็ปล่อยเลยตามเลย ไม่ต้องสนใจความ ความแบบตัวละครที่มันมีสติอ่ะใช่ไหม
พอพูดถึงความ what the fuck เนี่ยมันก็กลับมาอีกเรื่องนะคือฉากแอคชั่นใน
อ่ะ อืม อืม
Fast อะ
อืม
จริงๆมันเวอร์มากเลยนะ
อืม
ตอนแรกๆของการดูหนัง Fast เนี่ยตั้งแต่ Fast 6เนี่ย
อืม อ่าฮะ
เรารู้สึกว่าเรายังพอลุ้นกับมันได้
อืม
คุณก็จะคำว่าลุ้นไหม
เข้าใจ
คำว่าลุ้นคือคุณต้องรู้สึกว่า
อ่า
โอกาสที่มันจะสำเร็จอ่ะมันต่ำดังนั้นเนี่ยคุณเลยรู้สึกว่าคุณลุ้นแต่ถ้าคุณเนี่ยเริ่มรู้สึกโดนฝึกสมองอ่ะ
อืม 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 อ่าฮะ
ให้หนังเรื่องนี้มันทำให้คุณอ่ะรู้อยู่แล้วว่าไอ้พวกนี้แม่งเป็นพวกเหนือมนุษย์
เออ โอเค
เข้าใจไหม
อ่าฮะ
แต่มึงอยู่ในโครงสร้างของความเป็นมนุษย์นะ
ครับผม
พอยต์ของมันคือจะทำให้ความรู้สึกลุ้นของเราอ่ะต่ำลงเรื่อยๆหนังสำหรับคนที่ชอบคือตาดูแล้วก็บุ้มบามบุ้มบามโอ้ปุ้มปุ้มปุ้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ๋อถูก อืม อ่าฮะ
อาจจะรู้สึกแบบตื่นเต้นแต่ในขณะเดียวกันคนที่แบบเราดูหนังเพื่อรีวิวเนาะแล้วเราดูหนังเยอะอย่างเงี้ยเราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า
อ่ะ อืมอืม อืม
มันไม่มีความรู้สึกลุ้นอีกต่อไปแล้ว
อ่าโอเค
มันจะกลายว่าเดี๋ยวมันก็หลอดเดี๋ยวมันก็หลอด
อ่าแต่ผมเติมมาให้ตรงนี้หนึ่งสำหรับ Fast X เนี่ยผมก็ยังยอมรับว่าอย่างน้อยๆอ่ะมันก็มีความ create ในแง่ action scene อยู่นิดนึงนะไม่รู้ใครจะชอบไม่ชอบนะแต่ผมกลับชอบซีนที่มันลูกระเบิดกิ้ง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 ผมรู้สึกว่าโอเคถึงแม้เราจะรู้แล้วมันคือความเวอร์มันคือความอันระเบิดตุ้มตามตุ้มตามตามสไตล์
แต่รู้สึกอันนั้นน่ะดีสุดแล้วในหนังนะหมายถึงว่าฉากระเบิดกิ้งเนี่ยผมชอบสุดแล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมรู้สึกว่ามันมี
อ่า อ่า เออเออ
element ของความลุ้น
ใช่มีเหลือให้เราอยู่บ้าง
ใช่ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหลอยกลางอากาศอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่ะ แล้วมันมีอีกมุมหนึ่งก็คือผมว่าอย่างน้อยๆอ่ะเขาพยายามคิดวิธีการให้ในภารกิจนั้นอ่ะมันมีสิ่งที่พระเอกต้องทำให้สำเร็จคือมันจะไม่ใช่แค่ภารกิจในเชิงของแบบมึงสู้กันไปสู้กันมาแบบใช้รถสู้กันอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันคือการที่มึงจะต้องหยุดความวินาศของอีระเบิดเนี่ยถ้าเกิดมึงกิ้งไปอาจจะไม่เชิง
อ่า อืมอืม
spoil หรอกแต่เอาเป็นว่ามันจะไปชนสถานที่สำคัญแห่งหนึ่ง
อืมอืมอืม
ในโรมอ่ะ
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดมันเกิดสิ่งนั้นขึ้นอ่ะมันจะระดับไหนไง
ใช่ใช่คือเราอ่ะรู้สึกว่าหนังนี้มันจบไปสองอย่าง
เออ อ่ะฮะ
อย่างหนึ่งคือไอเรเยสเนี่ยตาย
อืมอืม
อย่างที่สองเลยคือไอเรเยสเนี่ยเป็น family
อันนี้เรามองข้ามไปเลยนะมองข้ามเลยนะ
ใช่ใช่เราข้ามช็อตไปเลยกูเนี่ยมองไว้สองอย่าง
เออ เออ
คือดูจากพฤติกรรมอีเลเยสเนี่ยชอเนี่ย
เออ เออ
มันยังเล็กไปเลย
อ่าฮะ
นะฮะแล้วมานั่งคิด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 ดูเนี่ยมีทางจบทางเดียวคือมึงต้องตายเพราะสิ่งที่มึงทำเนี่ยมันเกินที่มึงจะเป็น family แล้ว
อ่ะ
แต่ถ้ามึงตอนจบนะ
อืม
แล้วมึงมานั่งกินโคโรนากันนะ
จ้า เอาที่มึงสบายใจจ้า
เอาที่มึงสบายใจเลย
อ่ะแต่ผมก็ยังคิดว่ายังไงเจสันมัวมัวน่ะน่าจะเป็นตัวร้ายไม่ใช่
family
ตัวร้ายประจำไตรภาค
อ๋อดีแล้วล่ะมันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ
family
ถ้ามึงจะ family กูก็เอาที่มึงสบายใจแล้วกัน
โอเคให้คะแนนเลยแล้วกัน
อ่ะ ให้คะแนนกันดีกว่าครับผม
เออ ผมให้ 6.5 เต็ม 10แล้วไม่เจ็บมาก
โอ้เหมือนกันเลยครับคุณ
อ่า
โอ้โห6.5 เต็ม
6.5 เต็ม
10 เหมือนกันเลย
10 อ่ะ
คือเฮ้ยแต่มันเป็น rate ที่ดีกว่าภาคที่9นะสำหรับผมนะ
เออแต่ก็ไม่ย่อยยับ
ผมว่าภาคที่9 มัน ไม่ไหวจริงๆอ่ะมันคือจะดูให้สนุกเรายังรู้สึกฝืนเลยอ่ะเรายังรู้สึกแบบไม่เต็มที่อ่ะแต่ถามว่าสิ่งที่ไอ้ Fast X ทำเนี่ยมันยกระดับภาพยนตร์จักรวาล Fast ไปมากมายไหม
ก็ไม่อ่ะ
ไม่ยังไง Fast Five มันก็คือการเซตตั้งมาตรฐานที่มันถือว่าโอ้โหก็คือยังเป็น high stake ของมันอยู่อ่ะ
มันมีจุดลุ้น
ใช่
มันยังมีฟิสิกส์อยู่บ้างมันยังทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นไปได้จริง
ถูกต้อง อ่ะพูดง่ายๆอ่ะใครหลายๆคนดีไม่ดีมันจะมีบางคนที่รู้สึก react กับไอตัวฉากเปิด Fast X ซึ่งก็พูดตรงๆว่ามันคือการย้อนกลับไปดูภาค 5นั่นแหละ
ใช่ใช่มันเอาสิ่งที่ดีที่สุดของอะไรนะของแฟรนไชส์
ขนาดตัดมาบางส่วนเราก็ยังรู้สึกว่าแม่ง
ยังลุ้นอยู่เลย
มันเท่มากเลยกับการจัดการอะไรสร้างฉากนี้ขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วพอมาเทียบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะซึ่งมันก็มีซีนแบบนี้เกิดขึ้นกลับไปบราซิลเหมือนกันสถานที่ถ้าจะเป็นสถานที่เดิมละมั้ง ก็คนละอารมณ์กันเลย
คนละ mood เลย
เนาะ
สปอยเลอร์เลย สิ่งที่เราอยากพูดตอนท้ายจบแล้วเดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวปิดละการกลับมาของ G-Cell กับ The Rock เนี่ย คือตัวละคร G-Cell คือเกลกาดอตเนี่ยแล้วก็ตัวละคร The Rock คือตัวละครฮอป
ฮอป
ซึ่งการกลับมาของฮอปเนี่ยผมเฉยๆผมรู้สึกว่า The Rock ตอนนี้เป็นนักแสดงทำลายแฟรนไชส์เลยไปอยู่หนังแฟรนไชส์ไหนก็เจ๊งเขาหมด
ไม่หรอกคือผมว่ามันคงเป็นการที่สุดท้ายแล้ว The Rock ก็คงกลับมาง้อมั้งนะ
คือเรื่องง้อเรื่องอะไรผมว่าไม่ใช่ผมว่าน่าจะเป็น plan ที่ว่าตอนแรกเนี่ยวินเขาอาจจะอยากให้ Fast X เนี่ยจบในตัวมันเองแต่ประเด็นคือพอเขาเห็นว่าเขาคุยกับทาง The Rock ได้เนี่ยอันนี้ผมเดาล้วนๆเลยนะอาจจะจริงก็ได้นะพอคุยกับทาง The Rock ได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยคุยกับจัสตินลินเลยว่าแบบงั้นเดี๋ยวภาคเนี้ยขอของดอมแล้วเดี๋ยวภาคต่อไปขอของฮอปภาคสุดท้ายเนี่ยเป็นของไบรอัน แต่อันนี้เป็นการคาดการณ์ของผมเฉยๆนะมันจะทำให้3เสาหลักของ Fast เนี่ยมันถูกเขาเรียกกระทำชำเรากันอย่างหนักหน่วง
ครับ
ซึ่งการดึงเวลาให้ภาค3เป็นของไบรอันเนี่ยมันเป็นจุดจบที่ดีเพราะมันเป็นการเหมือนกับก็ตอนนี้เทคโนโลยีมันก็ไปไกลแล้ว
ก็มาแก้ปมปัญหาที่ว่าแบบตัวเองก็ไม่ได้ฆ่าตัวละครก็ทิ้ง
ใช่ใช่ถ้าไอเทคโนโลยีมันถึงเนี่ยดึงเวลาไปถึงภาค3ภาคที่2เนี่ยให้ฮอปเป็นตัว main เลย คือคงเจรจาแบบนี้ซึ่งผมคิดว่า The Rock ก็ชอบฮอปเป็นตัว main แล้วก็ดันเต้เป็นตัวละครที่ไปเอาเรื่องฮอปต่อแล้วฮอปก็พยายามที่จะเหมือนสู้กลับหรืออะไรก็ตามสุดท้ายกลายว่าฮอปก็เหมือนกับเสียท่า แล้วมันจะกลายเป็น Infinity War เพราะว่าตอนที่ภาคสุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปรวมตัวกันกับไบรอันแล้วก็กลายเป็น Endgame ของ Fast ซึ่งมันก็จะเป็นจุดจบที่1ทำเงินได้ด้วยได้ใจแฟนๆด้วยถ้าอยากจะกลับมาเห็นพอลวอลเกอร์
โอเคถึงแม้จะรู้ว่าเขาไม่อยู่แล้ว
ร่างอวตารน้องชายตัวเอง
ว่ากันไป
ประมาณนี้
ส่วน G-Cell เนี่ยอันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมพูดตรงๆว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรแล้ว
ไม่เซอร์ไพรส์แต่ผมไม่ชอบคือผมรู้สึกว่ามันทำให้ตัวละครใน Fast อะไม่มีเงื่อนไขในการใช้ชีวิตอะ มันทำให้โจทย์ของการมีชีวิตอยู่มันแย่ ผมมองอย่างนี้นะ
แต่ตีความว่าส่วนตัวผมตีความว่าเหตุผลที่แกลกระโดกลับมา
เพราะว่างจาก UDC
ใช่
ผมว่าอันนั้นเป็น
เนี่ยเห็นไหมสังเกตไหม The Rock ก็อกหักจาก Black Adam Gal ก็ไม่สามารถไปต่อกับ Wonder Woman กลายเป็นคนสองคนที่มีจังหวะว่างแล้วก็มารับงานซะเลย
ไอเรื่องไปให้ไปต่อนี่ยังไม่ชัวร์นะแต่ต้องลองดู
ไม่รู้แหละแต่อันนี้ตีความไปอย่างนั้นก่อนอ่ะแต่ประเด็นคือการหยิบตัวละครนี้กลับมาสิ่งที่คุณต้องมานั่งแก้คืออ่ะไอสิ่งที่คุณทำให้ตัวละครนี้ตายไปคุณจะหาวิธีการยังไง
โอเค
ซึ่ง
จะแถยังไง
คือคุณใช้วิธีการแบบนี้มากี่รอบแล้วอะสองรอบแล้วป่ะ
ใช่
ก็คือเลตตี้รอบนึงอีกรอบนึงรอบฮานอีกรวมกันสองครั้งแล้วนี่ครั้งที่สามคุณจะเล่นมุกนี้อีกเหรอ
ใช่ คุณจะ ชุบทีมีใบกันบ่อยๆไม่ได้
เอออ่ะ
ก็ประมาณนี้
ไม่เป็นไรรอดูว่าเขาจะเล่าเรื่องของกาวยังไง แต่ถามว่าในแง่ของความกำนันแฟนน่ะก็คงจะกำนันแฟนๆจริงๆแหละ คนที่แบบอ่ะพูดง่ายอ่ะรักใน Fast Five อ่ะได้กลับมาเจอหน้าเจอตาครบทีม
ครบทีมเลย
อ่ะคราวเนี้ยแหละ
ตอน Fast สุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นแบบ
อือฮึ
full team
อือฮึ
นะฮะ full team full turn
ดีไม่ดีอาจจะไปดึงตัวละครภาคสองมาได้ป่ะไม่รู้
ใครวะ
โอ้โหหลายคือหลายคนเลยแหละ
อ๋อน้องโอกิเหรอโอ้ยไม่หรอกน้องโอกิเขามีลูกมีผัวมาสบายใจแล้วโอเค
เออ นะ โอเคประมาณนี้
วันนี้ก็ประมาณนี้ลาไปก่อน
อันนี้เป็นทฤษฎีแบบสนุกสนุกนะครับ ไม่ได้ฟันธงว่าเป็นเรื่องจริงนะ แต่ก็เป็นความรู้สึกรำคาญอยู่นิดๆของเราแหละ
ได้ แต่เป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้คือพี่ฮอปเขาก็ถือแฟรนไชส์นี้ได้คนเดียวแล้วอาจจะเป็นภาคฮอปแอนด์ชอ
อืม อ่าฮะ ใช่ มันมีประเด็นที่จะไปต่อได้ใน Hobbs and Shaw อีก
วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ